มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของยูทูบเบอร์ชื่อดัง และเป็นทั้งเจ้าของร้านอาหารอีกด้วย อย่างหม่อมถนัดแดก หรือคุณเสกสหัสวัตรชอบชิงชัยนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบการรับประทานอาหาร หรือการทำอาหาร คงจะรู้จักหม่อมถนัดแดกเป็นอย่างดี เขาเคยทำอาชีพขับรถแท็กซี่ เพราะคุณพ่อมีอู่รถแท็กซี่หลังจากนั้นเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ทำงานเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ เป็นหัวหน้าทีมเบื้องหลัง ดูแลการถ่ายทำฉากแอคชั่น ก่อนเป็นนักแสดงเอง ซึ่งทำอาชีพนี้มาเป็นสิบปี หลังจากนั้นก็หันมาทำอาชีพขายอาหารเสริม รับจัดงานเลี้ยง และเข้าสู่ธุรกิจอาหาร เริ่มจากรายการทำอาหารบนช่อง YouTube จนกลายเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเขา จะสวยงามแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเขานั้นมีสไตล์แบบคอนเทมโพรารี หรือบ้านแนวร่วมสมัย ตัวบ้านมีลักษณะหน้ากว้าง มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ ตอนซื้อบ้านเปล่า ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาท และตกแต่งบ้านไปอีก เจ็ดสิบ ล้านบาท ภายในบ้านมีห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ผนังกำแพงติดตั้งทีวีขนาดใหญ่เอาไว้ให้ความบันเทิง ส่วนห้องน้ำมีระบบการใช้งานผ่านรีโมท มีอ่างน้ำวนแบบน้ำร้อนขนาด ห้า คน ที่สำคัญมีห้องครัวเยอะถึง สาม ห้องเลยทีเดียว เขาเล่าว่าอาชีพแรกของเขาเมื่อตอนอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี คือขับรถแท็กซี่ เพราะที่บ้านเป็นอู่รถแท็กซี่ ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไร ฐานะปานกลาง สู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด ที่เริ่มลืมตาอ้าปากได้ มาจากอาชีพที่อยู่เบื้องหลังกองถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายในประเทศไทย เขารับจัดหายานพาหนะเพื่อเข้าฉากถ่ายหนัง คล้ายกับโมเดลลิ่งคน แต่เป็นโมเดลลิ่งรถ พอมีความรู้เรื่องรถก็เริ่มซื้อมาเก็บเพื่อให้เช่า หลังจากนั้นเขาเริ่มซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ แล้วก็มีเศรษฐีมาให้แง่คิดว่า อาชีพที่เขาทำอยู่คืออาชีพที่ฉาบฉวย ไม่ใช่อาชีพที่เป็นมรดกที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลาน พอฟังจบเขาก็ออกมาจากวงการเลย แล้วเริ่มทำธุรกิจยาลดน้ำหนัก ลงทุนไป สิบ ล้านบาท แต่อ่อนประสบการณ์จึงเจ๊งไป เพราะบริหารไม่เป็นหุ้นส่วนเยอะ ส่วนเรื่อง YouTube นั้นเขาไม่รู้เรื่องเลย มีดีเจภูมิมาชวนทำ เริ่มแรกที่ทำ YouTube จนถึงทุกวันนี้คือ ห้า ปี ช่วงแรกไม่มี feedback ไม่มีคนรู้จัก แต่ด้วยความที่เขาค่อนข้างชัดเจน กล้าพูด ประมาณหนึ่งปีก็มีคนรู้จัก เงินที่มีร้อยล้านที่นำมาซื้อและตกแต่งบ้าน เป็นเงินที่มาจากธุรกิจร้านข้าวแกงเป็นส่วนใหญ่ แต่เขาก็มีธุรกิจอื่นด้วย เช่น ให้เช่ารถ พัฒนาที่ดิน เรียกว่าเป็นบ้านหรูจากน้ำพักน้ำแรง ขยันทำงานหลายอย่างจนประสบความสำเร็จ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ